สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับวิทยาศาสตร์น่ารู้กับครูกันนิกา วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ตัวเราและชีวิตสัตว์ เรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ นักเรียนเคยสังเกตตัวเองหรือไม่คะว่าน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียนนั้นเพิ่มขึ้นจากชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เอ๊ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนักเรียนทราบหรือไม่ว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์มีอะไรบ้าง ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ ได้แก่ อาหาร น้ำ และอากาศ หนึ่ง อาหาร อาหารหมายถึงสิ่งที่รับประทานแล้วก่อให้เกิดประโยชน์ต่างๆต่อร่างกาย เช่น ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค และทำให้อวัยวะต่างๆทำงานได้ตามปกติ สอง น้ำ เราต้องการน้ำ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกาย โดยร่างกายเรามีน้ำเป็นองค์ประกอบประมาณร้อยละเจ็ดสิบ เราได้รับน้ำจากการดื่มน้ำและอาหารที่รับประทานเข้าไป ทั้งนี้เราควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว เพื่อให้ร่างกายของเราทำงานได้ปกติ เพราะน้ำมีความสำคัญต่อการย่อยอาหารและดูดซึมอาหารในร่างกาย ช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย และรักษาระดับอุณหภูมิในร่างกาย สาม อากาศ เราต้องการอากาศเพื่อการหายใจ ซึ่งแก๊สที่ใช้ในการหายใจคือแก๊สออกซิเจน ซึ่งเป็นองค์ประกอบของอากาศที่อยู่รอบตัวเรา นอกจากปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตแล้ว เรายังควรพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงและมีสุขภาพที่ดี สรุปได้ว่า ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ ได้แก่ อาหาร น้ำ และอากาศ